คู่ครองที่คู่ควรที่สุด เจ้าหญิงมิราน่านั้นมีชื่อเสียง หรือจะเรียกว่าชื่อเสียไปทั่วอาณาจักร
เฮ้ยเอเลียตเจ้าฟังสารล่าสุดจากเจ้าหญิงอวดดีมิราน่าหรือยังไม่เอานะเราไม่รู้จักนางเราจะพูดถึงนางแบบนั้นได้ยังไงรอจนกว่าเจ้าจะได้ฟังสารก็แล้วกันฟังสิ ครอบครัวราชวงศ์ราสเปอรอฟ ยินดีอย่างยิ่งที่จะประกาศว่าเรามองหาคู่สมรสให้กับเจ้าหญิงมิราน่าเรียนเชิญเจ้าชาย ที่ต้องการเป็นหนึ่งเดียวมาร่วมงานเต้นรำสามวันสามคืนที่พระราชวังรอยัลการ์เด้นราสเปอรอฟที่ที่จะได้พบเจ้าหญิงและพระนางจะตัดสินใจในขั้นตอนต่อไป ขอเรียนเชิญทุกท่านราชวงศ์ราสเปอรอฟ ว้าวเห็นไหมว่าเธออวดดีขนาดไหนเจ้าห้ามไปเด็ดขาดนะเอเลียตทำไมล่ะสารที่ส่งมามันผิดตรงไหนกันเหรอข้าว่ามันสมเหตุสมผลที่อยากรู้จักคนที่จะแต่งงานด้วยก่อนจากนั้นค่อยตัดสินใจว่าใครคู่ควรมากที่สุดอะไรนะงั้นเจ้าจะยืนต่อแถวเพื่อพบนางเหรอ เจ้ายอดเจ้าชายแห่งอาณาจักรพาราโนวาเนี่ยนะทำไมล่ะเจ้าไม่มั่นใจว่าเจ้าชายแห่งพาราโนวาจะเป็นยอดคู่ครองของเจ้าหญิงที่เข้มแข็งและชาญฉลาดงั้นเหรอเออเออเปล่าไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นงานเริ่มเมื่อไหร่วันที่สิบสองกันยาสามเดือนหลังจากนี้อืมงั้นข้าจะออกเดินทางพรุ่งนี้มาดูกันว่านางหน้าตายังไง
จากนั้นในเช้าวันถัดมา เจ้าชายเอเลียตปลอมตัวเป็นชาวบ้านธรรมดา แล้วออกเดินทางไปที่อาณาจักรราสเปอรอฟ
เจ้าคิดว่านางจะเป็นยังไงแจ็คหืมแจ็คเจ้าควรได้ดื่มน้ำเพื่อนยาก กล้าดียังไงมาดื่มน้ำในทะเลสาบของข้าโดยไม่ขออนุญาตข้านึกว่าธรรมชาติเป็นของทุกคนซะอีกข้าควบคุมน้ำที่นี่เจ้าส่งสิ่งที่ข้าต้องการมาไม่งั้นก็กระหายน้ำตายไปซะท่านต้องการอะไรม้าตัวนั้น ข้าจะให้ดื่มน้ำและเดินทางเข้าไปยังรัสเปอร์รอบแต่ว่าตอนขากลับเจ้าต้องยกม้าให้กับข้าม้าตัวนี้ชื่อว่าแจ็คและมันเป็นเพื่อนข้าเพื่อนจะไม่ขายกันและกันงั้นก็จ่ายมาด้วยชีวิตของเจ้า ถ้าอยากได้ชีวิตข้าก็ต้องสู้เพื่อให้ได้มันไป อะไรกัน
วันต่อมา
โอ้ผลไม้พวกนี้น่ากินจังเอาหน่อยไหมแจ็ค เก่งมากแจ็ค กล้าดียังไงมากินผลไม้โดยไม่จ่ายมาก่อน ข้านึกว่าธรรมชาติเป็นของทุกคน ไม่ใช่ที่นี่ข้าคุมต้นไม้แถวนี้เจ้าให้สิ่งที่ข้าต้องการหรือตายเพราะอดอยากไปซะท่านต้องการอะไรม้าตัวนั้นข้าจะยอมให้เจ้ากินและเดินทางไปถึงรอสเปอรอฟแต่ขากลับเจ้าต้องยกม้าให้กับข้า ม้าตัวนี้ชื่อว่าแจ็คและมันเป็นเพื่อนข้าข้าจะไม่ยอมทิ้งมันงั้นก็จ่ายด้วยชีวิตของเจ้ามาซะถ้าอยากได้ชีวิตข้าก็ต้องสู้กับข้าก่อน อะไรเนี่ย
เอเลียตเดินทางต่อไปในวันที่หกของการเดินทาง
ว้าวเฮ้ยพวกท่านทำข้าตกใจ ไม่ต้องสู้กันอีกแล้วรู้ไหมข้าจะปกป้องแจ็คสุดความสามารถของข้าเจ้าถึงเหมาะสมที่จะแต่งงานกับเจ้าหญิงมิราน่าหากเจ้าชนะใจนาง แต่ก่อนนั้นข้าต้องตัดสินใจก่อนว่าอยากชนะใจนางไหม เหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงมีคุณสมบัติเอานี่เอานี่ไป หากวางไม้คทาไว้ที่พื้นไม่ว่าจะมีแกะกี่ตัวที่เจ้าตอดพวกมันจะอยู่รอบๆไม้คทาและไม่หนีไปถึงแม้เจ้าจะไม่ได้อยู่ตรงนั้นด้วย นำขลุ่ยนี้ไปเมื่อเจ้าเล่นเพลงพวกแกะจะเต้นไปรอบๆยังชื่นมื่น และเอากล่องหอยนี่ไปเมื่อไรที่เจ้าเปิดมันข้าบริวารจะปรากฏเพื่อทำตามคำสั่งที่เจ้าต้องการ ขอให้โชคดีเจ้าชายเอเลียต
เจ้าชายเอเลียตไปถึงพระราชวังแห่งรัสเปรอฟ และทำงานเป็นคนเลี้ยงแกะในนั้น วันหนึ่งเป็นครั้งแรก ที่เขาได้เห็นเจ้าหญิงมิราน่า
ฟอบอดพะยะค่ะพรุ่งนี้เช้าตอนที่เราเซ็นสนธิสัญญาเราจะสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสองอาณาจักร
แล้วทำไมถึงไม่ให้เอกสารสนธิสัญญากับเราหนึ่งฉบับล่ะ
อ๋ออาณาจักรของเรามีความไว้เนื้อเชื่อใจกันเจ้าหญิงข้าไม่คิดว่าท่านพ่อเจ้าและรัฐมนตรีคนอื่นๆจะติดใจอะไรท่านไม่ต้องเข้ามายุ่งหรอก
รู้อะไรไหมข้ามีเอกสารสนธิสัญญา
อะไรนะได้ยังไงเป็นไปไม่ได้
มันไม่ได้อยู่ในกระเป๋าเพราะมันอยู่ที่ข้า
กล้าดียังไงได้ยังไงกัน
ท่านพ่อดูที่ประโยคที่สามของข้อหนึ่งร้อยห้าสิ มันบอกว่าอาณาจักรซูปราโนมีอำนาจในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขใดๆของสนธิสัญญานี้ได้ตลอดเวลา ท่านรัฐมนตรีนี่มันยุติธรรมเหรอ
อะไรนะ
โอ้แล้วท่านไม่ได้คุยเรื่องนี้กับพ่อข้าเหรอและท่านคาดหวังให้เราเชื่อใจท่านงั้นหรือ
หากสนธิสัญญานี้ถูกยกเลิกเจ้าหญิงมิราน่านั่นก็เป็นเพราะท่านและไม่มีคู่ครองคนใดจะแต่งงานกับเจ้าหญิงที่เย่อหยิ่งเช่นท่าน ท่านรัฐมนตรีกล้าดียังไงท่านดูถูกเจ้าหญิงเราแบบนี้ไม่ได้นะโอ้เงียบไปเลยไอ้สามัญชน ข้าเป็นคนสามัญที่น่าภาคภูมิใจไม่ใช่หัวขโมยที่เพิ่งถูกจับได้ ลูกรักลูกช่วยพวกเราไว้
ในฐานะเจ้าหญิงข้ายังต้องรับผิดชอบต่ออาณาจักรนี้ท่านพ่อข้าก็แค่ทำหน้าที่ข้า ขอบคุณ
ใช่แล้วล่ะข้าอยากชนะหัวใจนาง
เอเลียสวางไม้เท้าวิเศษลงบนพื้นแล้วเข้าไปในป่าเพื่อพบกับแจ็คและขี่มันไปในป่า วันหนึ่งเขาพบกองดอกไม้ที่สวยงามที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็นมา
ดอกไม้ช่างงามอะไรเช่นนี้คงร่วงหล่นมาจากต้นนี้ อืมเอาช่อดอกไม้สวยๆไปฝากฝ่าบาทดีไหมนะ
เย็นวันนั้นเจ้าชายเอเลียสเล่นขลุ่ยวิเศษโดยหวังว่าเจ้าหญิงมิราน่าจะสังเกตเห็นและทำให้ฝูงแกะเต้นรำอย่างสนุกสนานรอบตัวเขา โอ้ <laughs> เจ้าหญิงเพคะดูช่อดอกไม้สิ มันสวยงามมากเลย นี่เจ้า เจ้าหญิงชอบดอกไม้เหล่านั้นขอช่อดอกไม้นั้นให้ข้าหน่อย
ขออภัยหากเจ้าหญิงต้องการดอกไม้นางต้องมาขอด้วยตัวนางเอง อย่างสุภาพด้วย
นี่จะกล้าดียังไงเจ้า ข้าขอช่อดอกไม้ที่สวยที่สุดที่ข้าเคยเห็นได้ไหม ได้โปรด เว้นแต่ท่านจะเอาไปให้กับคนอื่น
ฝ่าบาทช่อดอกไม้นี้สำหรับท่านแต่ตอนนี้ข้าเปลี่ยนใจแล้วพรุ่งนี้ข้าจะเอากระบองเพชรให้ท่าน
กล้าดียังไงมาพูดแบบนั้น แล้วทำไมเจ้าถึงทำแบบนั้นล่ะ
เพราะวันนี้ข้าเห็นท่านอ่อนโยนและอ่อนหวานเหมือนดอกไม้เหล่านี้องค์หญิงเมื่อวานข้าเห็นท่านเฉียบแหลมและน่าเกรงขามเหมือนนักรบ อย่างที่เจ้าชายหรือเจ้าหญิงควรจะเป็น
ขอบคุณอีกครั้งนะ เจ้าชายเอเลียสทำให้เจ้าหญิงพอใจด้วยการให้แกะเต้นรำและนำดอกไม้กระบองเพชรหรือสมุนไพรที่มีกลิ่นหอมจากป่ามาให้ และในไม่ช้าพวกเขาก็พัฒนามิตรภาพ แล้วเจอกันพรุ่งนี้ เจ้าหญิงท่านจะเป็นเพื่อนกับเด็กเลี้ยงแกะได้ยังไงถึงเขาจะค่อนข้างหล่อแต่เขาน่ะก็ยังคงเป็นเพียงแค่ เป็นคนฉลาด เฉียบแหลมและเป็นคนดีมาก
แจ็ควันนี้วันที่สิบสองกันยาให้ตายสิเจ้าชายคนอื่นๆทั้งหมดจะมาที่นี่เพื่อร่วมงานเต้นรำนางยังไม่สนใจที่จะแต่งงานกับข้าเลย ข้าจะทำยังไงดี ของขวัญชิ้นที่สามนี้ พวกเรายินดีรับใช้ฝ่าบาท ข้าอยากแต่งตัวให้เป็นเจ้าชายที่หล่อที่สุดมีเกียรติที่สุดและสง่างามที่สุดเท่าที่เคยมีมา ตามที่ท่านต้องการฝ่าบาท
วันรุ่งขึ้นเจ้าชายทั้งหมดจากหลายดินแดนมารวมตัวกันที่รัสเปอรอฟ เพื่อพบกับเจ้าหญิง
ที่รักของข้า ข้าไม่เคยเห็นใครสวยขนาดนี้มาก่อน
ความงามเป็นสิ่งชั่วคราว จิตใจต่างหากที่มีความสำคัญ
ท่านกำลังดูถูกคำชมเชย ไม่มีผู้หญิงคนใดควรทำอย่างนั้น
ข้าเพียงแต่บอกความจริงเท่านั้น ผู้ชายทุกคนควรยอมรับสิ่งนั้น ยินดีต้อนรับ
นั่นใครกันน่ะ ฟาบาทยินดีอย่างยิ่งที่ได้พบท่าน
ข้าเองก็ยินดี เชิญท่านเลย งานเต้นรำทั้งสามคืนสิ้นสุดลง และตลอดคืนนั้น เจ้าหญิงมิราน่าพูดคุยกับเจ้าชายทุกคน แต่ไม่ใช่เจ้าชายเอเลียส เจ้าชายโกรธ โมโห และเจ็บปวด เจ้าหญิงจะประกาศการตัดสินใจเลือกเจ้าชายในวันรุ่งขึ้น
นี่เหรอแจ็ค ข้าเสียนางไปแล้วเหรอ ควรเปิดเผยความจริงไหมว่าข้าคือคนเลี้ยงแกะที่นางชอบคุยด้วยทุกวัน นางไม่มองมาที่ข้าตลอดทั้งสามคืน มันได้ยังไงกัน นางเลือกคนอื่นไปแล้วหรือยังนะ
งั้นข้าก็คิดถูก ท่านไม่ใช่คนเลี้ยงแกะ ท่านเป็นเจ้าชาย
ไม่ ข้าเป็นคนเลี้ยงแกะ
ยังหน้าบึ้งที่ถูกเมินอยู่นะท่าน ข้าทำใส่ท่านที่โกหกข้ามาตลอดยังไงล่ะ
ข้าไม่ได้ตั้งใจจะโกหก ข้าแค่รอก่อน ท่านทราบได้อย่างไร
<laughs> ชายแปลกหน้าใหม่ในอาณาจักรที่มีม้าอยู่ในป่า และขลุ่ยวิเศษจากพ่อมดแห่งป่าอย่างนั้นเหรอ ข้ามีลางสังหรณ์และมันได้รับการยืนยัน ตอนข้าเห็นท่านแต่งตัวเป็นเจ้าชาย ท่านปิดบังดวงตาของท่านไม่ได้นะ รู้ไหม
ทำไมท่านไม่พูดอะไรเลย
แล้วทำไมท่านไม่พูดอะไรเลยล่ะ ท่านวางแผนที่จะบอกความจริงกับข้าเมื่อไหร่
ตอนแรกข้าไม่รู้ว่าข้าอยากเอาชนะใจท่านหรือเปล่า
ก็ท่านชนะแล้ว ฝ่าบาท ข้าตกหลุมรักท่านเข้าแล้ว ท่านคือคู่ที่ดีที่สุดสำหรับข้า
และข้าตกหลุมรักท่าน ไม่ใช่แค่ความรัก ข้าตกหลุมรักท่าน ตั้งแต่วันแรกที่ข้าเจอท่าน ไม่มีใครอีกแล้วที่ข้าอยากเป็นคู่ชีวิตไปตลอดชีวิต
ลองคิดดูอีกครั้งนะ พวกเขาเรียกข้าว่าอวดดี
เพราะพวกเขารู้สึกถูกคุกคาม และพวกเขาตาบอดเกินกว่าจะมองเห็นความเมตตาของท่าน ข้ารักท่าน ยิ่งกว่านั้นข้าเคารพท่าน
ดังนั้นเจ้าชายเอเลียสและเจ้าหญิงมิราน่าจึงแต่งงานกัน และพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขตลอดไปในฐานะสามีภรรยา ในฐานะเพื่อนและหุ้นส่วนที่เท่าเทียมกัน